สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เป็นแฟนๆในช่องของ Smile Payakorn และสวัสดีท่านใหม่ๆที่เพิ่งจะเข้ามารับชมรับฟังกันด้วยนะคะ คลิปวิดีโอนี้ค่ะเป็นคลิปพิเศษ เราจะมาวิเคราะห์มาพิจารณากันว่าในช่วงต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นั้น แต่ละลัคนาราศีจะเจอกับการเปลี่ยนแปลงในด้านใด ซึ่งสมัยก็ต้องขอบอกตรงนี้ไว้เลยนะคะว่าการเปลี่ยนแปลงที่จะเกิดขึ้นต่อแต่ละลัคนาราศีในช่วงต้นปีนั้นมีความแตกต่างกันค่ะ บางคนอาจจะเจอการเปลี่ยนแปลงเกี่ยวกับเรื่องของการงาน บางคนก็เป็นด้านความรักความสัมพันธ์ บางคนนะคะก็จะมีข่าวดีเรื่องของการเงินการทองเข้ามา แต่ในขณะเดียวกันก็อาจจะมีเกณฑ์เสียเงินตั้งแต่ต้นปีเลยก็เป็นไปได้ ดังนั้นเรามาเช็คกันในคลิปวิดีโอนี้ค่ะว่าในช่วงต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด แต่ละลัคนาราศีคุณจะต้องเตรียมตัวให้พร้อม เพราะอาจจะได้เจอกับการเปลี่ยนแปลงในชีวิตของคุณนั่นเองค่ะ คลิปวิดีโอนี้เป็นคำพยากรณ์ดวงชะตาโดยภาพรวมของชาวลัคนาราศีมิถุนค่ะ ชาวลัคนาราศีมิถุนคะ อย่างที่เราทราบกันดีว่า ในช่วงนี้ดาวพระพฤหัสดาวศุภเคราะห์ใหญ่ได้ทำการโคจรสถิตอยู่ที่ราศีพฤษภ อยู่ในเรือนวินาศของดวงชะตา ดาวพระพฤหัสสำหรับชาวลัคนาราศีมิถุนนั้นก็ถือว่าเป็นดาวเจ้าเรือนปัตตนิ แล้วก็ถือว่าเป็นดาวเจ้าเรือนกัมมะดาวเจ้าเรือนการงานของคุณนั่นเองค่ะ เมื่อโคจรมาสถิตอยู่ในภพเรือนเสียอย่างเรือนวินาศก็เป็นช่วงที่ชาวลัคนาราศีมิถุนนั้นเจอกับอุปสรรคทางการงานเจอกับปัญหาความรักความสัมพันธ์มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของคนการเจรจาการสื่อสารเงื่อนไขข้อตกลงสัญญางานจะพัฒนาหรือก้าวหน้าไปได้หรือไม่นั้นคุณต้องใช้เรี่ยวแรงและก็ความคิดการลงมือทำที่ค่อนข้างสูงอย่างมากเลยทีเดียวนะคะนี่คือจังหวะที่ผ่านมาประกอบกับดาวพระพฤหัสบดีที่มีการโคจรวิปริตผิดเพี้ยน ส่งผลทำให้ชาวลัคนาราศีมิถุนนั้นเจอกับปัญหาเจอกับอุปสรรคค่ะ เป้าหมายใดเกี่ยวกับด้านการงานที่คุณวางแผนไว้อยากจะให้มันลงล็อกลงตัวเป็นไปตามที่คุณคิดมันก็กลับกลายเป็นว่าไม่เป็นไปตามนั้นค่ะคาดเคลื่อนผิดพลาดหรือไม่เช่นนั้นนะคะก็มีเรื่องราวของความเสียหายทางการงานเกิดขึ้นส่งงานไม่ครบตามกำหนดตามเวลา โดนบ่นโดนว่าโดนตำหนิชาวมิถุนก็เจอมาหมดแล้วทุกรูปแบบนะคะ และถ้าเป็นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์หลายๆคนหลายๆคู่ก็มีเกณฑ์แตกแยกเลิกรากันไป จบความสัมพันธ์ลงทั้งดีและไม่ดีนะคะไม่เช่นนั้นก็มีเหตุให้ต้องห่างไกลจากคนรักคู่รักแง่งอนกันทะเลาะกันบ่อยครั้งเหมือนสามวันดีสี่วันไข้นี่แหละค่ะเป็นเรื่องราวที่ชาวลัคนาราศีมิถุนได้ประสบพบเจอมาในช่วงที่ดาวพระพฤหัสบดีโคจรวิปริตผิดเพี้ยนอยู่ในเรือนวินาศ พอเข้าสู่ช่วงต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะนับตั้งแต่วันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์เป็นต้นไปดาวพระพฤหัสบดีดวงนี้จะมีการโคจรเดินหน้าเป็นปกตินะคะส่งผลดีต่อชาวลัคนาราศีมิถุนมากขึ้นค่ะทำให้ชาวลัคนาราศีมิถุนได้เจอกับหนทางที่สว่างไสวมีเรี่ยวแรงมีพละกำลังมีความสามารถที่สำคัญคือคุณมีปัญญาในการจัดการสิ่งต่างๆมากขึ้นค่ะแต่อย่างไรก็ตามดาวมฤตยูก็ยังโคจรสถิตอยู่ในเรือนวินาศเพราะฉะนั้นผลลัพธ์นะคะมันก็ยังเป็นในสิ่งที่คุณคาดเดาไม่ได้อยู่ดีว่าสุดท้ายแล้วผลลัพธ์จะออกมาดีหรือมาร้ายชาวลัคนาราศีมิถุนลงมือทำอะไรไปนะคะคุณคาดหวังว่าคุณวางแผนอย่างรอบคอบมองรายละเอียดทุกอย่างอย่างถี่ถ้วนแล้วผลลัพธ์จะต้องออกมาในรูปแบบที่คุณคิดปรากฏว่ามันไม่เป็นไปตามนั้นค่ะอาจจะมีเหตุคาดเคลื่อนหรือมีเรื่องราวฉุกเฉินปุบปับฉับพลันทำให้คุณนั้นได้รับความเสียหายเกี่ยวกับสิ่งที่คุณวางแผนไว้อย่างนี้ก็มีค่ะเพราะดาวมฤตยูยังสถิตอยู่ในภพเรือนเสียอย่างเรือนวินาศเรื่องที่คาดไม่ถึงมีเกณฑ์เกิดขึ้นได้ไม่เช่นนั้นนะคะชาวลัคนาราศีมิถุนคุณอาจจะประสบพบเจอกับเรื่องราวของสุขภาพนะคะที่มีเกณฑ์ปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงไปจากคนสุขภาพร่างกายแข็งแรงก็อาจจะมีเกณฑ์ป่วยไข้ไม่สบายร่างกายอาจจะทรุดโทรมลงบ้างนะคะก็อย่าละเลยในเรื่องของสุขภาพค่ะดูแลเอาใจใส่ให้ดีนะชาวลัคนาราศีมิถุนนะคะในช่วงต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด อย่างที่สมัยได้บอกไปว่าดาวพระพฤหัสจะมีการโคจรเดินหน้าเป็นปกติดังนั้นการเปลี่ยนแปลงที่จะเกิดขึ้นต่อตัวคุณอย่างชัดเจนคือเรื่องของการทำงานค่ะเมื่อดาวการงานเริ่มเดินหน้าแล้วนะคะงานที่เกี่ยวข้องกับสื่อโซเชียลสื่อมีเดียสื่อออนไลน์งานที่เกี่ยวข้องกับทางไกลทางต่างประเทศงานที่คุณต้องเข้าไปเกี่ยวข้องกับบริษัทต่างชาติหรือเกี่ยวข้องกับการเดินทางการขนส่งการซ่อมแซมงานบริการงานช่างงานซ่อมทุกรูปแบบจะส่งผลดีต่อชาวลัคนาราศีมิถุนเป็นอย่างมากค่ะหลายๆคนนะคะก็ได้นำเอานวัตกรรมเทคโนโลยีหรือ เอ ไอ เข้ามามีส่วนร่วมในการทำงานด้วยมีการอะแดปปรับปรุงเติมแต่งกันไปนะคะตามกำลังตามความสามารถของแต่ละคนสมัยมองว่าจังหวะนี้จะเป็นช่วงที่ชาวลัคนาราศีมิถุนได้คิดได้พัฒนาและต่อยอดค่ะ และนอกเหนือจากนั้นนะคะในจังหวะที่ดาวพระศุกร์โคจรมาสถิตอยู่ในเรือนมรณะของดวงชะตามันก็จะเกิดเป็นจุดเปลี่ยนค่ะซึ่งดาวพระศุกร์ในขณะนี้นะคะโคจรสถิตอยู่ที่ราศีมังกรอยู่ในเรือนมรณะอย่างที่สมัยได้บอกไป เพราะฉะนั้นนะคะทิศทางการเปลี่ยนแปลงในชีวิตของคุณมันก็จะยิ่งเด่นชัดมากขึ้นอะไรก็ตามนะคะที่ชาวลัคนาราศีมิถุนไม่เคยทำคุณก็มีเกณฑ์ที่จะได้เข้าไปทำค่ะอะไรก็ตามที่คุณไม่คุ้นชินไม่คุ้นเคยก็จะได้เข้าไปใกล้ชิดกับสิ่งสิ่งนั้นนวัตกรรมการเปลี่ยนแปลงหรือการโยกย้ายต่างๆจะเข้ามาค่ะเพราะฉะนั้นคุณต้องเตรียมตัวให้พร้อมกับการรับมือในด้านต่างๆนะคะบางทีเรื่องราวหรือเหตุการณ์ที่มันเข้ามามันก็เกิดขึ้นแบบหุนหันพลันแล่นค่ะ เกิดปุ๊บปั๊บทันด่วนนะคะจนทำให้ชาวลัคนาราศีมิถุนตั้งตัวไม่ทันสิ่งที่สำคัญเลยนะคะก็คือเรื่องของการงานบางคนอาจจะมีเกณฑ์ได้ออกจากงานประจำแล้วมาเป็นนายตัวเองหรือออกจากบริษัทหนึ่งไปสู่อีกบริษัทหนึ่งก็ได้ท่านใดที่มีเกณฑ์โยกย้ายงานในลักษณะนี้นะคะสมัยก็ขอเน้นย้ำกันสักหน่อยว่าคุณต้องได้งานบริษัทใหม่ก่อนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะจึงจะทำเรื่องออกจากบริษัทเดิมอย่ามองว่าคุณจะไปหาน้ำบ่อหน้าหรือว่าจะไปหาโอกาสเอาข้างหน้าเองมันยากและมันก็เสี่ยงมากๆเลยค่ะชาวลัคนาราศีมิถุนจะต้องรอบคอบในจุดนี้นะคะ ประการต่อมาค่ะนอกเหนือจากเรื่องของการงานแล้วการเปลี่ยนแปลงที่เด่นชัดคือเรื่องของความรักความสัมพันธ์ใครที่มีปัญหาด้านความรักความสัมพันธ์มาก่อนหน้านี้เดี๋ยวทะเลาะเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายสลับกันไปความโล่งอกโล่งใจจะเริ่มมีเข้ามาให้เห็นแล้วค่ะการพูดการคุยการเจรจาของคุณและคู่จะเป็นไปในทิศทางเดียวกันมากขึ้นจะมีความเข้าอกเข้าใจกันมากขึ้นเข้าใจถึงเหตุผลของแต่ละฝ่ายและมีเกณฑ์เป็นไปได้นะคะที่ความสัมพันธ์ก็จะเริ่มกลับมาลงตัวแต่ก็ไม่ได้หมายความว่าคุณจะไม่ทะเลาะกันเลยนะคะมันก็ไม่ใช่แบบนั้นอาจจะมีบางเรื่องบางประเด็นที่ยังเห็นไม่ตรงกันแต่โดยภาพรวมคุณก็มีความสบายใจในเรื่องของความรักความสัมพันธ์มากขึ้นค่ะส่วนใครที่ทำงานเป็นทีมเป็นกลุ่มมีหุ้นส่วนคู่ค้าคู่สัญญาคู่ partner อาจจะเป็นจังหวะที่ชาวลัคนาราศีมิถุนยังต้องรอบคอบให้มากนะคะหากคุณจะต้องเซ็นเอกสารเซ็นสัญญาหรือมีเงื่อนไขอะไรบางอย่างที่คุณจะต้องเข้าไปเกี่ยวข้องก็ขอให้อ่านรายละเอียดเหล่านั้นให้ดีค่ะเพราะบางทีเงื่อนไขที่อยู่ในสัญญานั้นมันอาจจะเป็นเงื่อนไขที่คุณเสียเปรียบหรือยอมรับกันไม่ได้ดังนั้นชาวลัคนาราศีมิถุนก็ยังไม่ควรที่จะปักใจเชื่ออะไรง่ายๆจนเกินไปทุกสิ่งทุกอย่างนะคะจะต้องพิจารณาด้วยตัวเองหากพิจารณาแล้วหรือว่าไตร่ตรองแล้วคุณยังเกิดความไม่มั่นใจในระยะนี้สามารถใช้เซนส์ใช้ลางสังหรณ์ของตัวเองได้นะคะเพราะดาวพระเกตุก็ยังโคจรสถิตอยู่ในเรือนปุตตะของดวงชะตาคุณจะมีความหัวไวคุณจะมีไอเดียแปลกใหม่หรือมีเซนส์แปลกๆเกิดขึ้นค่ะทำให้ตัวคุณสามารถเอาตัวรอดจากสถานการณ์ที่คุณคาดเดายากลำบากได้ดีเลยทีเดียว ทั้งหมดทั้งมวลนี้นะคะ ก็ถือว่าเป็นภาพรวมดวงชะตาของชาวลัคนาราศีมิถุน ชาวมิถุนท่านใดที่ได้เข้ามาฟังคลิปวิดีโอนี้ สมัยก็อยากจะให้คุณน้อมเอาพลังงานดีๆค่ะ กล่าวคำพูดดีๆต่อตัวคุณเอง หรือจะพิมพ์คำพูดดีๆมาใต้คลิปวิดีโอนี้ เพื่อเป็นการบอกให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ บอกให้เทพยดาฟ้าดินทั้งหลายได้รับรู้ว่า ต่อแต่นี้เป็นต้นไปคุณจะขอน้อมเอาพลังงานดีๆจากดาวทุกดวง เข้ามาเป็นแรงกระตุ้น เข้ามาเป็นแรงผลักดันตัวคุณ ให้คุณได้ประสบพบเจอแต่ความสำเร็จและราบรื่นค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อน สวัสดีค่ะ